สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูพายมะพร้าวอ่อนครับความพิเศษของเมนูนี้ก็คือเราจะใช้แครกเกอร์แทนแป้งพายนะครับทำให้วันนี้เราไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะครับตัวพายมะพร้าวอ่อนก็จะประกอบด้วยสามชั้นนะครับก็คือชั้นแรกจะเป็นชั้นของแครกเกอร์ที่เราทำเป็นพิมพ์นะครับชั้นต่อมาก็จะเป็นคัสตาร์ดมะพร้าวอ่อนนะครับรสชาติหวานมันเนื้อเนียนนุ่มละมุนแล้วชั้นบนสุดก็จะเป็นชั้นของวิปปิ้งครีมนะครับก็จะมีความมันหอมรวมกันแล้วอร่อยลงตัวมากๆเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับชั้นแรกจะเป็นชั้นของแครกเกอร์นะครับเราใช้แครกเกอร์สองร้อยห้าสิบกรัมผสมกับเนยสดชนิดจืดละลายสองร้อยกรัมครับต่อไปเป็นส่วนของชั้นคัสตาร์ดมะพร้าวอ่อนนะครับเราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองนมสดชนิดจืดสองร้อยกรัมน้ำมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแป้งข้าวโพดห้าสิบกรัมเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดหนึ่งลูกเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็เนยสดชนิดจืดห้าสิบกรัมครับสุดท้ายเป็นชั้นของวิปปิ้งครีมนะครับเราใช้วิปปิ้งครีมสามร้อยกรัมผสมกับกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาครับพิมพ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขนาดสองปอนด์นะครับเราจะรองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยเลยนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็จะยกออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาทำชั้นของแครกเกอร์กันก่อนนะครับตัวแครกเกอร์เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ daddy ใช้เป็นแครกเกอร์ Ritz นะครับเพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยครับ เราจะใช้ประมาณสองซองครึ่งนะครับถ้าใครมีเครื่องบดเพื่อนๆก็สามารถใช้เครื่องบดเนี่ยบดให้ละเอียดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องบดเพื่อนๆก็สามารถใส่ถุงใหญ่ๆแล้วก็หาวัตถุหนักๆเนี่ยมาช่วยกดแบบ daddy ก็ได้นะครับเราก็จะได้แครกเกอร์ที่ละเอียดเหมือนกันเลยครับ พอเราบดจนละเอียดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปเทใส่ในอ่างผสมครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนยสดชนิดจืดละลายมาใส่ลงไปครับ เราจะแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ตัวแครกเกอร์เนี่ยมันเหลวจนเกินไปครับ ใส่ไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันจนแครกเกอร์เนี่ยสามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ นี่นะครับมันก็จะร่วนๆคล้ายเม็ดทรายแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปกรุใส่พิมพ์ได้เลยครับ เราจะกรุตรงขอบก่อนนะครับ โดยใช้ช้อนเนี่ยช่วยกดตรงขอบให้แน่นๆนะครับ นี่นะครับค่อยๆกดวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าตรงไหนบางเราก็เติมเข้าไปให้แน่นๆครับ พอเรากรุตรงขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะกรุที่พื้นต่อครับ เราก็นำแครกเกอร์ส่วนที่เหลือเนี่ยมาใส่ตรงพื้นเลยครับ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยกดให้แน่นเลยครับ วันนี้เราใช้แครกเกอร์แทนแป้งพายนะครับ ก็จะช่วยให้เมนูนี้เราไม่ต้องใช้เตาอบเลยครับ แถมได้แครกเกอร์กรอบๆมันๆเค็มๆเพิ่มความอร่อยเพิ่มไปอีกครับ พอเรากรุตรงขอบแล้วก็พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้แครกเกอร์เนี่ยมันแข็งตัวครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในชั้นของคัสตาร์ดมะพร้าวครับ daddy นำน้ำตาลทรายผสมกับไข่ไก่ จากนั้นเราก็ตีให้ละลายเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมนมสดชนิดจืดลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนครับ เสร็จแล้วก็เติมเกลือลงไป จากนั้นเราก็ตีให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ เสร็จแล้ว daddy จะนำมากรองหนึ่งรอบนะครับ ตัวคัสตาร์ดของเราจะได้เนื้อเนียนแล้วก็ไม่มีเศษแป้งปนเข้าไปครับ จากนั้น daddy จะยกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนคัสตาร์ดเนี่ยมันข้นหนืดเลยครับ พอคัสตาร์ดเริ่มข้นหนืดแล้วนะครับ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่ออีกสักประมาณหนึ่งนาทีให้เนื้อมะพร้าวมันนิ่มลง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ยกลงจากเตาได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ ตัวเนยก็จะช่วยให้คัสตาร์ดของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็เนื้อเงาสวยด้วยครับ พอเนยละลายเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เปลี่ยนใส่ภาชนะแล้วก็พักคัสตาร์ดให้เย็นสนิทเลยครับ พอคัสตาร์ดเย็นสนิทแล้วเราก็นำมาคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ จากนั้นเราก็นำมาเทใส่พิมพ์ที่เรากรุไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวแครกเกอร์ของเราก็จะแข็งตัวเรียบร้อยครับ พอใส่คัสตาร์ดลงไปแล้วเราก็เกลี่ยหน้าคัสตาร์ดให้เรียบแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปพักทิ้งไว้ในตู้เย็นก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในชั้นของวิปปิ้งครีมครับ เรานำวิปปิ้งครีมใส่ลงในโถตีนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะครับ เพื่อให้วิปปิ้งครีมเนี่ยมันขึ้นฟูครับ ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยจะต้องเป็นวิปปิ้งครีมที่เย็นจัดนะครับ มันก็จะขึ้นฟูได้ง่ายครับ วันนี้ daddy จะนำวิปปิ้งครีมใส่ในถุงบีบนะครับ เราจะได้บีบได้ง่าย แล้วก็ได้รูปที่สวยงามขึ้นด้วยครับ เรากลับมาดูที่วิปปิ้งครีมของเรานะครับ หลังจากที่เราตีไปสักพักหนึ่งตัววิปปิ้งครีมก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าวิปปิ้งครีมตั้งยอดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำวิปปิ้งครีมมาบีบใส่ในหน้าขนมได้เลยครับ เราจะบีบใส่สองชั้นนะครับ ชั้นแรกเราก็จะบีบให้เต็มหน้าขนมเลยครับ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยปาดให้เรียบครับ เสร็จแล้วเราจะบีบชั้นที่สองตกแต่งให้สวยงามนะครับ โดยการบีบเป็นดอกวนไปรอบๆจนเต็มพิมพ์เลยครับ เพื่อนๆจะปาดให้เรียบแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้หลายๆสีก็ได้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ พอเราบีบตกแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว daddy จะนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้ตัวพายทั้งหมดเนี่ยมันเซ็ตตัวครับ หรือเพื่อนๆจะนำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ พอเราแช่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำมาตัดเป็นชิ้นได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูพายมะพร้าวอ่อนครับ สูตรนี้ทำง่ายๆ แล้วก็เด็กๆชอบมากๆเลยนะครับ ตัวแป้งพายเนี่ยเราจะใช้แครกเกอร์แทนนะครับ ก็จะได้ความกรุบกรอบมันๆเค็มๆเข้ากันมากๆเลยครับ ส่วนชั้นของคัสตาร์ดนะครับ ก็จะเนื้อเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมัน แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนกรุบๆแทรกอยู่ด้านในด้วยนะครับ ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นชั้นของวิปปิ้งครีมนะครับ ก็จะนุ่มๆนวลๆแล้วก็รสชาติมันๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ